สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็ได้ยินเสียงเจื้อยแจ้วอยู่หลังครัวมีผู้ใดแหน่ซั้นเดะ เออ ป๊าด
ผงชูรสซี่กระสอบ
โอ้โฮ ๆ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 
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า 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 สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไอาย
พากันเฮ็ดอิหยังอะ
นี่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 
ทำกับข้าวค่ะ
ทีมทีมนางเอกบุกห้องครัวบอสโจ
นี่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 
โอ
ใส่
้
ฮอดฮอดมองนี่เขาเห็นสิ
โอ้
โอ้เป็น
ไหน
เนื้อบ่
มีดาบ
ไหนคะหนูทำหน่อย
เหลือดอกเนื้อบ่เหลือดอกเอ้ยคือเก่งแต่ว่า
พี่มาทำยังไง
หนูต้องมาหมุนใกล้ๆนี่หมุนใกล้ๆ
ป้าใจเราเห็นเบิ่งกันน่ะ
บนเด้ออันนั้นหนึ่งสองสาม
เป็นมีดดาบ
อัจฉริยะ
เป็นมีดดาบ
มีมว่ะ จากนางเอก
เอาทำไมหนูไม่เคยไม่รู้นะมัน
จากนาง
เอารุนแรงขาด
ถ่ายอะ
จากนางเอกดีดีมาคบกับไอ้ฝ้ายเป็น
เลย
อันหนึ่งสองสาม
เป็นไรต่างเลย อื้อ
เจ๊
โอ้โหพี่ปัน
พอแล้วพอแล้ว
ปันเก่ง
เอาแล้วบ่ลูก เอาแล้วติล่ะ
หลาให้เลยจะคลิปอีพ่อ
เออบ่ อุ๊ย
เดี๋ยวตามห้อยพอกัน
ตาลึโตนแท้ ว่าสิย่างไปพู้นก็ย่างไปบ่ได้ซั้นเดะ
ว่าไรแล้วมันตีลิขชิต
มันติฉาก อื้อ
นี่คาชิต
ว่าสิไปเตรียมตัวท่าไปงานรถแห่เขาก็ยกเลิกจ้อย
โอ้ย
รึโตนชาติเจ้าของเดะว่าว่าสิได้ไปร้องเพลงหาเงินแหน่ อื้อ ซั้นเดะ
อืม
เด้
เอ้า อั่น หมอลำหยังคือแตกซัวดซัวดมาอยู่นี่ พากันอยู่ฉากใดนี่จ้า
เพิ่นซ้อมแล้วแล้วค่ะ
เพิ่งลงมาเมื่อกี้
อืม
ซ้อมแล้ว
อยู่ฉากใด
ครอบครัวสามารถอบอุ่นมากๆปังๆดังขอบคุณมาก
รับเรียงแรกบ่ได้ออกฉากจ้าถ้าออกเรียงที่สองแต่ว่าบทบ่ทันมา
มีงบ่ปีหน้าพู้นติซั้นน่ะ
อืม
ปีนี้นอนอยู่บ้านติ มันสิหลุดลงหั้นล่ะ
เดี๋ยว
บ่ได้กินเยอะคนอีกละ
โอ๊ย นางเอก อั่น
มันก็เหี่ยวลงแสบๆหลังใจ
โพดเนาะ
เหี่ยวด้วย
ตั้งแต่พัดมาคบกับอัน
นางเอกอ๋อมแอ๋ม
เอาไอ้เข็มยางมากขึ้นลอยเหลียวลอยลงเลยสิ
อื้อ
เอา
มายังตึงอยู่สิ
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ว่าสิเมาละแต่ว่าให้พี่ปันเมาจ้า
ขี่มันยังสี่อยู่เนาะ อืม
พี่ปัน
น้องว่าจะบอกว่า
อิหยังวะ
พ่อเพิ่นว่าพ่อเด้น่ะ
สิฟังเด้อพี่เข็ม
เอาคือว่าแท้
ตอนพี่เข็มยังไม่มา
ฟังเด้อตอนพี่เข็มท่านมามันอยู่สิพ่อเจ้ายางมาปุ๊บลอยบับเอาแอมบอกหนูเว้า
มันอยู่สิ มันเหี่ยว
ให้ถึงเพิ่งหนา
นางเอก อั่น หมู่นี้เนาะ
มันเป็นเสียงง่ายเวอร์ค่ะ
อยู่ดีบ่ว่าดี
เสียงอายไงเฮ้า
หาแล้ว หาเรื่องอยากให้ตอด
หาหยัง
เสียงอาย
เราอยู่ดีดีไม่ว่าดี นางเอกพี่น้องย่างมาซื่อซื่อก็เอาหน่อมาโชว์กันซั้นเดะ เออ
นอนหยังนอนหยัง
น้อหยัง
ไอเข้มยางมากน้องใหม่จากตั้งมือดีออนเตเซลงแบบเลย
เออ แล้วแต่เขาสิดูถูกเอาดอก
งงมากเลย
เอาเขาบ่ได้ว่านะเขาว่าพ่อเฒ่า
บ่
งงมาก
นั่นแฮ่งหนักบาดนี้
นั่นแหละจะเก็บอยู่
เอากะสิเฒ่าต้องเหี่ยวเต็มเสียบลงว่าซั่น
เหี่ยวก็ตั่ว อิหยังมันก็สิเหี่ยวตั่วมันถูกน้ำ
เงอะ
เออ
มือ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 โว้ย
มือมือเออมือกับเหี่ยวเด้ค่ะมันถึงน้ำ
เหี่ยวหรือหดโอ้ย
เออเขาบอกเรื่องมือ
โอ้เอาพี่ปาน
ป๊าดโธ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องคะ
ปันปันหัวเราะหยังมาพี่
เซนเซอร์เด้อเซนเซอร์
คิดภาพออกกันนะ
บอกเองกับว่าเอง
พ่อก็ว่าได้ innocent ปานนั้นมันก็คิดภาพออกเนาะออมแอมว่าเนาะเอาพี่เขมามันขึ้นลอยลงไอ้สัตว์พะละ
ว่าอิหยัง
โอ้ยน้องคือ
เอ้า
มันต้องได้เลี้ยวอยู่ตีเดียวนี้
คิดได้
บ่
อ้ายบ่ได้เบาโพดได้อีหลีเลยนี่บ่หันนี่หนูยังซักดาบกับพี่ฝ่าย
น้ำตาแตกเว้ย
ซักซักซักให้อ้ายพร้อมนะ
อยู่
ชักดาบ
โอ้ดาบดาบโอ้ยหัวใจเสีย
คิดเห็นหน้าหนูตีไอ้
โอ้ย
เขียนจังสั่นกับน้องกับนุงละมุน
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับเบาน้องมวน
สาเหตุ มีคือหันเป็นท่อนไว้แท้
เนี่ย
ที่แรกน่ะ ที่แรกตอนบ่คิดเห็นหน้าฝ้ายอั่นมันก็สิตั้งอยู่
อันนี้พี่ปันเอาทิ้งเหรอ
ใช่
พอคิดเห็นหน้าฝ้ายแล้วก็สิเป็นมาอีกแล้ว เรามาขายตั๋วลอตเตอรี่ให้อีกแล้วมื้อก่อนนี่ก็ซื้อนำเลานี่ล่ะ
แม่เท้าให้เข็มมาแล้ว
เออแม่เฒ่ามาแล้ว
น้ำมูกลูกสาวมาน้ำมูกเนี่ย
ลูกสาวเด้แม่คือบ่มานำ
โอ้ยลูกสาวเขาก็เรียนหนังสือเนาะ
ลูกสาวเรียนหนังสือติ เอาเรียนหนังสือไหนคือว่ายี่สิบกว่าแล้ว
นี่เอาแมว
เขาก็เรียนต่อไปเรื่อยๆตัวเนาะ
ต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ทุกท่านนะคะ
จะสิปริญญาอหยังหรอกก็เรียนอยู่เรื่อยๆอยู่
ใช่แล้วแมนถอย
เอ
จ้า
อุ้ยเขาเที่ยงเลย
เอาตัวใดตัวใดมา
อ
อันนี้เขาเศร้า
เหมาน้ำ
ตัวใดมื้อนั้นก็ซื้อแล้วเด้มันสิขายให้หลายตัวแท้
โอ้ยสองใบเนาะว่าเอาเหมา
สองใบเอาซั้น
ป้าเราจำได้แล้วจำเจ้าได้
เออ เอา
เอาสองใบก็สิมันอุบาทแต่ว่า
มาทำอะไรนะ
คันซั้นชื่อบ่ขายให้ผมมันเบิดภายในมื้อนั้นโลดซั้นน่ะคันจั่งบ่ได้มาขายดู๋
อ่า จะตำซั่วหน่อไม้ค่ะทุกคน ปันเมาของอยู่ร้านมา
เอาคือว่าเบิดสนะ
ฮะ
จะคือว่าเบิดสนะ
ร้านแม่เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝน
นั่น
จังซั่นติล่ะ
ตกว่ามีลูกค้าเลยไปเหมาคนมาตน
นั่นติล่ะเออ
กันขายเบิดก็บ่ได้มาขายให้
มาตนแม่เจ้าของ
เอาล่ะ เอาไว้งวดหน้าจั่งสิซื้อ
โอ้ยหิวแล้ว
หิวหยัง
คุณเราก็หิวแล้วสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่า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 
หิวจนว่าสั้นแล้ว หิวเผา
อืม
ขอบคุณ
จ้ะ
เดี๋ยวจ่าเดี๋ยวจ่าฝ่าอยู่
อะไรค่ะแม่
แม่เห็นหนูฝันก่อนมื้อแรง
หนูอยากหนูซื้อแล้วมันสึกแล้วมันที่หนึ่งมันยี่เข็มสิมา
อ๋อมแอ๋ม
จ๋า
ป่น
เป็นแต่แสบเด้อหาจังสิเนี่ย
หนูจะนอนฝันอะไร
ทำไมคะ
เหมือนใน TikTok เลย
เพราะหนูฝันยังไงหนูก็ไม่เห็นเลขหรอก
ทำไมคะ
ทำไมหรอ
ฝันเห็นแต่พี่
หนูจะเห็นแต่พี่ เพราะว่าพี่เข้าไปอยู่ในความฝันหนูทุกคืน
เออกูยันน้องกูไหลได้วะ
มาเลยเราต้องมาคล้องนี่ล่ะไอเข็ม
หนูว่าอยู่นู่น
ว่าเป็นหยังดักล่ะ เดี๋ยวเยม่อนพระให้
อาทิตย์สองอาทิตย์มันหนีหนูหนูนอนไหล
มุ่นต์มาตาย
แตงแก่ตัวน้องฝันเห็นเจ้า
มุ่นต์พระมาหยัง
ฝันเห็นเจ้าก็เลย
กับน้องกับนุงบละมุนเลย
อีหลี
ไอ้าย
กับน้องกับ
มันมาไต่ยังมันนะบอกว่า
หนูว่าอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์มันหนีหนูนอนไหล
เป็นคนนังสั่นหนูเจ้าวะ
นั่นล่ะอ้ายไปดึงหนูไว้อ้ายย้านหนูไหลตกเตียงอ้ายก็เลยไปดึงไว้ในฝัน
บ่แม่นหนูไหลไห้แหม่แบบ
ไหลให้ก็นั่นล่ะอ้ายก็เลยเข้าไปปลอบหนูย้านหนูไห้
เนื้อเขาฝันเห็นเจ้าเขาไหลให้
แม่นเห็นอ้ายหนูก็ไหลไห้หนูหนูย้าน
ฮะ นั่นเห็นบ่
ไหลไห้ดิ
อ้าย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าออซ้อแบบ
โอ้โอแมนแมนอยากให้เขา
มาเด้อจ้า
อยากให้เอาใจก็เลยไปอ่อยอยู่ในความฝันซั้นเดะ
ใกล้ โอ้โอ้โอ้ แมนอยู่ดอกแมนอยู่เอ้ยื
อ อ
แมนอยู่แมนอยู่ความนั่น
พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
นั่น
บ้าก็เก่งแต่ว่าก็ถอดได้
นี่
โอ้
ไป เอา เธอมาสอนน้องเฮ็ดเป็นตัวจีบตัวแดงจังซี่ล่ะ
อัน อันปอกหน่อไม้ซื่อซื่อก็อวดกันบ่เดี๋ยวนี้
ว่าแล้วน้องผู้ใดสอนอุ้ย
อัน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อันเดี๋ยว
พี่เข็มมาดิ
ฮะ
มักแบบใด
โอ้กูนายเด้อว่าพวกนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
นี่เด้ออุ้ย
หมายถึงกินน่ะมักแบบใดแบบนี้มัน
นี่ ซ้อ ซ้อนุชกับบอสโจเบิ่งอยู่ในนี่ นี่อยู่ในนี่
สวัสดีค่ะช่อ
ซ้อครับนางเอกมามั่งครัวล่ะครับ
เอาเพื่อขี่ตัวเถอะ
เอาบ่ซ้อจั่งใดนี่นางเอกมามั่งครัวครับผม อืม
เครียดเครียดว่าเพิ่นว่าเจะของเหี่ยวเจ็บเสียบก็เลยไปซอโซ่
เหี้ยเอ้ย
อะอ้ายบ่เครียดเดะ
ไม่เขียนบ่
บ่พ่อบ่เครียดดอกเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็เขาสิว่าจั่งใดก็ให้เขาว่าไปโลดถึงเวลาไปพิสูจน์เดี๋ยวเขาก็สิรู้เอง
โอ้
เฮ้
ยจะผู้ใดจะไปพิสูจน์เพิ่นอยู่หั่น
ย
FC แล้วฟังให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
จะพูดอะไรก็จะไปพิสูจน์
จะพูดสิอยากไปพิสูจน์
พี่น้องคะ
เอา
ทัวร์
เนาะ
เก่ากับเก่า
คอนเสิร์ต
เอา
กรุงเทพและปริมณฑลวันที่
เจ้าของใหม่แรงติฝ้าย
สอง
เจ้าของใหม่แรงติฮะ
ไม่อยู่ได้อล่ะ
เจ้าของใหม่แรงติ
เอาก็ไม่อยู่เดิ
พี่เข็มเซลเก่งว่าสั่น
ฮะ
ข้อยก็เกิดรุ่นเจ้ารอบหนึ่งอยู่ได้อล่ะ
FC ว่าพี่เข็มเซลเก่ง
อุ๊ยคือเอาอายุมาเล่นกันซั้นเดะ
บ่เคยเล่นเล่นเล่นเด้อเขาเอาแท้ได้ฉัน
บ่ อายุมันเล่นกันบ่ได้เดะ
โน่เป็นหยัง
เออ
เป็นหยังมันต้องเฮ็ดจั่งใด
เขาก็สิว่าหน้าอ้ายอ่อนกว่าอายุอีกล่ะ
หืม
เขา
เทวดาเอ้ย
เขาเจ้าของ
ใช่เห็นหน้า
เดี๋ยว
เห็นหน้า
เดี๋ยวฟ้าวคันส่งบ่ได้ซักอาทิตย์หนึ่ง
เน
อุ้ยจักหน้อยมันก็ตั้งได้ตัวไอ้มันแข็ง
ี่ย
นั่นเห็นบ่ยังรู้ว่าอ้ายตั้งเน้อ
เอา
มาชิมดูค่ะ
บ่ส่งติส่ง
เขาหมายถึงว่าเจ้าบ่ซักส่งเอ้ย
เอาล่ะสิคันสิถ่ายเข้ามาหน้าปานนี้ก็สิถ่ายเอง
อุ้ยกล่อง iPhone จังซี่คืองามแท้
เอ้าบ่งามจั่งใด
โอ้ยเฮ็ดเป็นน้ำไปเป็น
เอาไอ้เข็ม
ส่งหวดเบิดไปนี่
น้ำพี่น้องลงมากินน้ำเมาบ่พี่ปัน
บ่
โอ้
ปัน
ใส่เป็นแล้วบ่
มาเลยขันมาได้น่ะมาหา
บ่
โอ้
ยี่สาม
ห่าลางเทื่อถ่ายหมู่ก็หน้าแหลกกุดตวดอยู่
สาม
อุ๊ยแต่ว่ามื้อนี้ไทยสีงามๆ
กันยายนนี้
แม่นบ่
ไม่กำลัง
อืม
อันนี้พ่อของไอ้เข็มน่ะ
ใจนะคะเปิดฤดู
เนาะ
อุ๊ยนางเอกสิไปไสอะ
ผู้ใดปรับกล่องให้แล้วบุไปถามแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้
อะไรอ้าย
เอาก็
ปรับ
หนูจะไปล้างบักทัว
บักถั่วเอ้าบักถั่วหยังคือเป็นแนวนี้
พี่ปันบอกว่าเป็นบักทัวอะไรนะ
ตัวเสียบจ้า
ถั่วหยังเกาะ
ไปล่างตัวกับที่น้ำเพิ่นคักเนาะ
ตัวเสียบจ้าสมัยตะกี้ไปวงไปค่ะก็ได้เตรียมยังไปเตรียมแต่
อุ๊ยอุ๊ยน้ำกระเด็นใส่มือเปียก
โอ้
โอ้ย
ย
มืออ้ายก็เลยเปียกนำเลย
แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่กับแข่งเอกนางเอกแต่ว่านับเบิ่งจังไดก็มีอยู่สามคน
คือว่าล่างให้เพิ่นโหลดกับกระเทือนหายนั่น
สี่คนเออห้าคน
เอ้า
ให้เพิ่นล่างให้หยัง
ก็ไปยี่
อ้ายก็ล้างให้เพิ่นดู๋อยู่เดะล่ะเนาะ
ล่างหยัง
ล้างยังจ้ะ
อุ๊ย ถามแบบนี้อ้ายก็ตอบบ่ถูกตั่วจ้า
อุ้ยอยากตำส้มต
กำลังพากัน
แหน่ตำบักหุ่งบ่ได้เดะล่ะ
ตำหยัง
ฮะ
ตำตำหยัง
เทียบไฟกับเช็ดออมแอมทำการ
ตำอ้าย โอ๊ยจักแม่นส่งเนาะ
ถอด
จักแม่นอยาก
สรูทถอด
จักแม่นมาเป็น
ไม่ได้เลยนะ
อื
Square root ถอด
ม
square root
มันหยังอีก
ถอดสลุด
ของ หน่อไม้เรียบร้อยแล้ว
ถอดตัดสรู้
ส่วนนางเอกปันปันเป็นผู้ซอย
พี่ปานให้หนูตำพริกรอเลยไหม
สายสร้อยด้วยนี่
เออซอยทีทีเถาซอยทีที
ตำรอเลยคนปรุงคือน้องจิน
โอ๊ย
ซอยทีทีเสาซอยเถา
คันส่ง
น้องจินจัดการด้วย
ซอยทีทีซอยทีที
ไปถอดออกไปไม่ได้
เอากันกันเถากัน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 
ไปถอดทิ้งดู
มันหยังนั่น
ชอบปันปันออมแอมถึงหวย
ตีน้ำไปเอา
คัน
สีเฮ็ดมาไล่ให้สองคนป้าพี่
อู้
เอา
ปันเอาเอาแม่เอาแม่
น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
เอาหมูเจ้ามาสิเลือก
สาธุ
สาธุ
ปฏิบัติแต่นั่งอยู่น้ำอาจารย์ให้หา
เฮ้ ยๆๆๆๆนางเอกนางเอกเสงี่ยมเสงี่ยมแหน่
เอาโอ้โอ้
เอออย่าลืมตัวอ้ายถ่ายอยู่อ้ายถ่ายอยู่
ตัวโอ้ลืมตัว
เออ อย่าลืมตัวอย่าลืมตัว
ทีมนางเอก
ก็บ่เรื่องเลยแหละน้อง
พี่เขาไม่ได้คิดพอเจ้าแจ็คเมนบ้างนึงนี่
ติ
ขอให้ถึงหวยเด้อค่ะงวดนี้เด้อค่ะ
นั่น
ขอบ
สาธุปาดคนเมืองสี่ร้อยกว่าผลนั่นน่ะนะ
สา ธุ สาธุ สาธุ
อ้าวแม่นผู้ใดนี่ก็ยังมาถือโทรศัพท์ใส่หมู่ซื่อๆอะ
โอ้ยน้องข่อยก็ตกใจมันน้องใหม่ก็เลยเฮีย
ตกใจแห้งแน่
เออเปรี้ยวป๊อกตัวนี้
สม
เออสมป๊อกสมป๊อก
มา
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้สมปอก อันนี้สะสมยัง
สมสมอะ
กินสมสมตาเลย
เออมันกินมันสม
สมคืนตา
อืม อุ้ยนางเอกติดตามบอกพริก
อาย
มีใส่กูพร้อมมัน
ใส่ ใส่
สมเพื่อนบอสอ่อนเขาดีไร
ใส่เลยเออ ใส่เลย
พลาดละพลาด
ผากผากให้นำเด้อไอายผากให้นำเอ่อพอมอ่านคอมเมนต์ให้นำ
เออเอา เออเอา
พระเอกเข็มโดนนางเอกออมแอมแกงแล้วหนึ่งแม่
ใช่ อุ้ยเราเอาเอาพริกอะไรครับ
อืม
พริกพริกแห้งแล้วก็พริกสดผสมกันค่ะ
พริกแห้ง พริกแห้งอยู่น่ะ
จะมันจะเพิ่มความเผ็ดและหอม
นี่ไงพริกอะ เนี่ย
เอาพริกอีหยัง
ลูกนึงอะ
เออเออ
โอ้ย
เออเอาขึ้นมาตำให้ไฟกินแน่นี่
เอาละค่ะพี่น้อง
ห่วยห่วย
นี่นี่มาพี่แหงมาพี่แหง
ห่วย อีหยังอะ
อีหยัง
มียูทูบเบอร์ใหญ่มาแล้ว
ใหญ่หลี
ฮะ
ยายอีหลี
ใหญ่โอ้ยอย่าว่าน้อง น้องน่ารักนะ
ว้าว
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า
เอาแม่อีหล่ะ
นางเอกจะกินน้ำบ่ได้
เอาออกอีก
ใส่แม่ล่ะ
ใส่หลายกับว่าตำตำแหลก
ใส่หลายๆล่ะใส่เบิดนั่นล่ะล่ะเออ
โอเคตำตำแบบอันนี้
ถ้าตำไม่แหลกมันไม่เผ็ด
แม่นแม่น
เป็นคนที่กินเผ็ดมาก
เอามือเช็ดหน้ากล้องนะกล้องหลังมันมั่ว
ส้มปอกเช็ดให้พี่หน่อย
หรือว่าจะเช็ดใจอ้าย
โอ้
อะไรนะ
กล้อง
เซ็ตเซ็ตนาสิเอามา
โอ้ยอย่ามึงสิมายุ่งเขาเลยตั่วฮึ
เอา
พี่ฝ้ายเช็ดให้หน่อย
เจ้าของบ่แม่นนางเอกน่ะ
โอ้โห
พี่ฝ้ายเช็ดให้
เออ
มันเป็นอย่างสั่น
เป็นแม่พญาบ่แม่น
เอามาเนี่ยขอยีเซ็ตหน่อย
เช็ดให้เนาะ
กระกับกล้องเป็นกล้องน้ำกันฟัง
ไม่ใช่เช็ดเลย เช็ดเลย
อีก
มันมั่วนี่เห็นบ่มันมันเป็นมันเป็นเหมือนกับมันขึ้น
มันสิแหลกบ่
มันเป็นฝาแม่
ฝ้าน่ะ เออ
มันหยาบ มันไม่ใช่พริกแห้งละ
ลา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 กล้องกล้องละลาลากล้อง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 นี่กล้องอย่าเอาหน้าเขามาใกล้หลายแต่บ่ใกล้อีหล่าก็ใหญ่อยู่
พริกหยาบเป็นพริกหยาบ เอาเอาออกไป
เนี่ยบอกไกลๆมันยังหนาหน่อย
ใหญ่ไปบัดนี้ใหญ่ให้หน่อย
เอาเช็ดกล้องให้เพิ่นแหน่ล่ะกล้องให้นางเอกเรากล้องเอื้อยเราเอามาเอาเอามามาเดี๋ยวอ้ายเช็ดให้
เนี่ยเธอชื่อถึงบุคคลห้ามกอด
เอา
ได้ยังค่ะ
เออถ่ายให้เพิ่นนำบาดนี้
เออเออเออนี่นี่นี่อ้วมาคือแท้เอาเลยค่ะแม่ค่ะ
เออเออนั่น โอ้ยเบิ่งสิตำให้เบิ่งสิตำให้เบิ่ง
เออตำพ่อตำตำ
เฮ้ยถ้ามันอยากตำถ้ามันอยากยุกไก่เพลินได้
เฮ้ยทุกคน เขาได้เขาได้แนวแทนบอกฮูเขาแล้ว
อีหยัง
อะไรคะ
นี่อร่อยมาก
โอเคเออแค่ร้อน
นั่นเป็นรับแค่รถหัวหน้าอีก
โคนพออีหยังอีก
ไอ้ตามแม่
หัวหน้าค่ะนางเอกปันปันรับมาแค่รถค่ะ
โอ้ย นางเอกบอกให้ข้อยตำว่ะ
มันก็เฮ็ดหนังสั่น
บ่เฮ็ดจั่งใดอยู่อยู่ก็มาบอกให้ตำนะตำเอาตำเอาซะเนาะ
ไอ้เข็มต่ำ
จำเอาจำจำเด้อแรกๆ
อิหยังอีกอันนี้ก็ได้
เอาแรกๆเอาแรกๆเอาแรกๆ
บ่แม่นอยากเล่นนำเขาเนาะ
แล้วทำไมทำไมไอ้ต้องทำท่าแบบนั้นวะ
อ้ายมักเนาะ
ไอ้มัก
พงโกะเฮ็ดหยังก็ว่า ระวังผมเด้อ
ทำไมอะ
โอ้ยสิเฮ็ดคักเนาะกูอันใดก็เอ่ย
แหลกอยู่เด้เพราะพี่เข็มตำมันแหลกอะ แต่เราตำไม่แหลก
เขินเขินเขิน
เขินเออได้อยู่
เขินหรือว่ายันมันโป่งใส่ตา
เอาเดี๋ยวก็กัดปากว่าหาตำบักพริกซื่อๆ
เข้าตากูซะเนาะ
เอาไอ้เข็มได้โอกาสโชว์ skill แล้วตำแหลกๆให้ผู้หญิงไหลใจละลายกันด้วย
โอ้ ย
ไปเลย
เอาเลย
ติดเหลียง
ยี
ซ้ำมานี่ซ้ำ
ยีเปิดเลยยีเปิดเลย
กล่องสั่นเลยทีเดียว
บัว เสียบซะเนาะ
ดาวหันเปิดขึ้น เปิดแบบนี้เปิดแบบนี้
ยีเปิดเลยเปิดเลยยี
โอ้ยบ่ได้ช็อตเด็ดเลยว่ะ
ไหลอยู่เด้อ
ลงฉีบก่อน
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสองท่านค่ะออนบายบายพระเอกเกม
ว่าคือเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอะ
อืม
ไหลโซลเนาะออน
มีจะเปิดนมมึงหนึ่งนี่เขาเลยสุด
สวัสดีจ้าน้องดาหวันหมูป่า สวัสดีค่ะ
สร้างแล้ว เปิดนุ่มมันบ่ติดเหลืองดอกคันเปิดก้นน่ะติดแท้
แหลกแหลก
เออ
เออ
อยู่
กะสิกะสิติดเหลียงตัว
น้องจีนแหลกอยู่
ไอ้
เลย
พ่อมันสิเข้าตาเด้อ
ตำ ไอ้ตำไปไอ้กันแนมหน้านะน้องไปน้ำบ่แหลกเฮ็ดจังได
นี่
เออ
กัดปากกัดปาก ข้างมาเลย
ไม่ยังดอกกัดปากว่ะ
เผ็ดเด้
มันโป่งใต้ปาก
มันโป่งในปาก
เออเออเออ
เอาเอากล้องเจ้าของขึ้นมาถ่ายแหมมันได้สามคลิปเลยเด้นี่
โอ้ทาตำไหม เอ้ย โอ้ตี
เออถ่ายให้อ้ายพร้อมถ่ายให้เจ้าของนำ
โอ้ยเหรอ
โอ้มองน้องมองน้อง
เอออย่าพลาด
ผ่านเลยผ่าน
เอ
เดี๋ยวไอ้แกเสียไหมเนี่ย
อห่วงว่าอย่าน้องบ่ได้คลิป
อืมมาดีแท้
ทำอะไรครับตำส้มตำ
อุ้ยล่ะมันสิ มันโป่งย่านมันถือตีนไหมย่านตีนน้องแสบ
ได้แล้วน่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
เนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ไปบอกคนอื่นทำไม
เนี่ย เออ
อะไร
ได้ไม่ได้ก็เงียบๆเก็บไว้ในใจนั่นแหละ
เออเออ
เก็บไว้สิ
เออแล้ว
มันนี้งานงานรถเนี้ยยกเลิกค่ะพี่น้องพระเอกเกมก็เลยมาปั่นป่วนป่วนปั่น
พ่อใหญ่เข็ม
ข่อย
ค่ะ
พ่อใหญ่เข็มเราก็บ่ปล่อยผ่าน
กำลังข่อยกำลัง
วันนี้ยกเลิกทำไมคะ
เลยเด้เนาะเราก็เอาทุกเม็ดเราก็เก็บทุกเม็ด
ไม่วันที่หกเลื่อนไปเป็นวันที่หกตุลา
ว่าแต่ ว่าสิช่องแล้วไหล
เพราะว่าไปเอ่อ
อืม
แบบ
ไปรีดชุดอย่างดีว่างหันนี่
แซ่บๆไม่รู้
เออ
กำลังสิอาบน้ำสาผมใหม่ซะเด้
เออ
อืม
เส้นผมติบัดนี้
เสร็จใหม่แล้ว
เออ
ข่อยกำลังคิดยากอยู่พี่น้อง
กำลังแจกกางเกงในนะเลยบ่ได้ใส่เลยบัดน่ะ
คือยากอีหยัง
สิแก้ให้หยังเก่งในบ่ใส่จักเทื่อ
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
กำลังคิดยากว่าอั่นเพราะว่าหมอเขาบ่ให้เซ็ตผมแหม
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ
หมอเขายังไม่ให้ทำอะไรเกี่ยวกับทรงผมอื้อไปรถแห่มื้อแลงนี่ต้องเซ็ตผมเดะนี่ตั่ว
อืม
คันบ่เซ็ตผมนี่ก็สิพี่น้อง FC ก็สิว่าทำไมหัวล้านจังเลยก็สิว่า
เนี่ย
สุดท้ายก็ได้มาตำบักหุ่งค่ะพี่น้องจ้า
แม่
งานยกเลิก
งานยกเลิก
งานยกเลิกค่ะต้องมาหนึ่งค่ะ
ไอตัวมาถามหมูก่อนอยู่บ่ขึ้นหนาแล้วอะ
พอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
ค่ารมเป็นต่อพะนะพี่น้องทั้งไลฟ์สดเพิ่นว่า
เบิ่งแนวว่าบอกพริกดิบกับพริกนะมันพอดีพอดีถือคลิปเราก่อนได้ไหน
เอาอีกไหมนี่
เอ้ย
ตอก
อ้ายมันแหลกคักแล้ว
เอาอะไร
นั่นตอกย้ำๆไงพี่ชอบตอกย้ำ
เอ้ย
โอ้ยแต่ละดอกมันแต่ละพ่อแต่พ่อใจอะไร
กล่องเต็ม
หน้าเป็นอีหยัง
เอาเอาเอาไปโคกันยังเอา
เอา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 ลืมเอาสากออกครับ
โอ้
เสียไปจังหน่อยเพราะเป็นพี่พี่
สวัสดีจ้า หายดีแล้วค่ะสวัสดีครับพ่อกับพ่อเสียแล้วครับหายดีแล้วค่ะพ่อ
เออ ได้อยู่
บอกนะพญายเข็มมันแต่ละอันย่างแต่ละอัน
เต้กับว่าวัน ว่า
เอาไว้
เออ
บ่เก่งบันไดกัน
ใส่นี่
ไว้หันละจ้าสิตามต่ออยู่ไว้หันละ
พัฒนาขึ้นไปเรื่อยค่ะ
พวกแต่สิหัวไม่
ตำบักพริกซื้อๆแปดนาทีพอดีไหมเอา
พร้อมแล้วค่ะ พี่ปันพร้อมแล้ว พร้อมแล้วเนอะ
เอ้า อุ๊ย ขอบคุณอีหล่าหลาย ๆ ไทย
มาจินมา
เนี่ย
อายเมื่อไหร่สองคิวแล้วอาย
มาค่ะน้องจิน
จินมา
เอาออกจากกล้องเจ้าของเนาะ
มาจินจิน
เออเออย่าง
เออ
มาแล้วค่ะพี่น้องเบิ้ง
หลอดกล้องเนาะ
แม่น
เราตำมาจนแหลกปันแจวเลยบัดนี้นี่
ไม่ มันบ่เผ็ดเดี๋ยวนี้ซ้ำเนี่ยบ่
ใส่
มี
เผ็ดบ่เผ็ดไม่เผ็ด
จำ
เฮ็ด
ไม่เผ็ด
เอาอีกบ่ติ
เพราะว่าขนมจีนมันเยอะมันแหลกแล้ว
พอแล้ว
บ่แหลกจั่งใดเนาะ
นมจีนมันเยอะ
บ่ละเลี้ยวเบื้องหน้าไฟ
อืม
ตำจนแหลกแล้ว
ในรูบนเนี่ยผู้กินคือเด็กหน่อยนี่ไหม
อืมๆ
ใส่ให้มันใส่ให้มันพอเป็นหน่วยจังซี่นะให้มันสีแบบ
ก็บ่ อืมสิบ่ให้แหลกจั่งใดก็เบิ่งหน้าตาดูเป็นตาหยำกะโด้คบเพาะคบเพาะ
น้องยังมาใส่บักพริกอีก
เออ
เดี๋ยว นี่ขนาดตำบักพริกยังเป็นตะกินซ้ำนี่พี่น้อง
ปันปันต่อบ่นี่
เดี๋ยวปั่นตำต่อ
มี
ปันตำต่อ
ป๊าดอ้ายคือสิไหววะอ๋อมแอ๋มแล้วก็ปัน
เวลาต่อไปก็สิ
โอ้ย
ปันพะนะ
ต่อไป
ฮะ
ไหวไหวให้คือ
ไหวบ่ถ่ายคลิปเออ เออ หาทางออกพ้ออยู่อ้ายเกือบแม่นไปบ่ซอดว่างหั้นนี่
กำลังคิดอยู่
เอาขอบคุณพี่น้องครับ
กำลังใจพวกเราค่ะพี่น้องพบปะกันใหม่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม
ขอบคุณป้าป้าที่มาตำบักพริกให้ค่ะ
ครับให้ความฮักความแพงโอ้วคนช่วย
โอ้ยผีทิพย์หัวอีกแล้วพี่น้อง
วันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ
จ๋า
ทุกหม่องทุกบอนนะครับอ้าวอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ วันที่ 18 ครับ เปิดวงโอเวอร์แมนวันที่ 18 ปล่อยเพลงบอสโจครับนะครับ ปล่อยเพลงบอสโจเพลงฮักสาวข้าวแม่นะครับ แล้วก็วันที่ 23 เปิดวงสาวน้อยเพชรบันแพงครับมาให้กำลังใจกันครับพรคลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปแล้วทีมนางเอกก็ตามกันมุนอีเล่อยู่พุ่น。